สวัสดีครับ วันนี้ ครูจะมาสอนการใช้งาน Google Drive นะครับ วิธีการใช้งาน Google Drive นะครับ นักเรียนเข้าไปที่ลูกชิ้น 9 ลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Drive นะครับ อันนี้คือพื้นที่ Google Drive ของนักเรียนนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่เก็บไฟล์ ถ้าพูดกันภาษาบ้านๆก็เป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์อันนึงนะครับ แต่เป็นแฟลชไดรฟ์ที่อยู่ในอากาศ ข้อดีคือไม่ต้องพกไปไหนมาไหน นะครับ ข้อเสียคือต้องมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้ นะนักเรียนสามารถ เอารูปมาใส่ก็ได้ เอาวิดีโอมาใส่ก็ได้ ไฟล์งาน Word Excel PowerPoint ได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติครูเอารูปมาใส่นะครับ สมมติครูมีรูปแบบนี้ ครูก็แค่คลิกลากฟึบปล่อย นะครับ รูปก็ทำการอัปโหลดมาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นี่ สามารถเปิดดูได้ นะครับ นักเรียนจะไปเปิดที่ไหนก็ได้นะครับ ในโทรศัพท์เครื่องไหนก็ได้ที่เป็นเมลของนักเรียน นะครับ แล้วก็สามารถไปใช้บนคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นเมลนักเรียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะใช้งานได้ นะ หรือถ้าคุณครูสั่งงานเป็นงานกลุ่มนะครับ นักเรียนแบบเอ้ย เราจะทำยังไงดีถึงจะพิมพ์ได้พร้อมๆกันนะครับ เราสามารถสร้างงาน ไปที่ใหม่เนี่ยนะครับ สร้างงาน Word Excel PowerPoint ตรงนี้ได้หมดเลย นะครับเช่นสร้าง Word นะครับ ก็เป็น Google เอกสาร นะครับ นักเรียนสามารถพิมพ์งานปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้นะครับ หรือบางคนขี้เกียจพิมพ์จะพูดได้ไหม ไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็พิมพ์ด้วยเสียง เห็นไหม สวัสดีครับ นักเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนปีการศึกษา 2564 นะครับ ก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างก็ต้องมาแก้ไขกันไปแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าจะให้เพื่อนพิมพ์ยังไงตั้งชื่อครับ สมมติอันนี้เป็น Google Doc เป็น Google Doc นะ ตั้งชื่อเสร็จปั๊บ นักเรียนทำการแชร์ครับ นี่ การแชร์เนี่ย ถ้า นักเรียนแชร์กับคนไม่เยอะก็สามารถเพิ่มเมลเข้าไปตรงนี้ได้เลย ใส่เมลเข้าไปได้เลย นะครับ หรือถ้าจะแชร์กับคนเยอะๆ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้ได้ นะครับ นะ ลิงก์ตรงนี้มีอะไรบ้างก็จะมีจำกัด จำกัดก็คือ จะเป็น เดี๋ยวเลือกก่อนเสร็จสิ้นนะครับ จำกัดหมายถึงจะต้องมีชื่ออยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงจะ ทำการแก้ไขได้ทำการดูได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ ถ้าเป็นลาดปลาเค้าพิทยาคมสคูลแบบนี้ล่ะ อันนี้หมายถึงแชร์ในองค์กรนะครับ ก็คือคนที่มีเมลที่เป็น @lpp.ac.th สามารถเข้ามาใช้งานได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นทุกคนที่มีลิงก์ หมายถึงใครก็ตามแต่ที่มีลิงก์ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ คราวนี้การใช้งานเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือมีสิทธิ์อ่านอย่างเดียว หรืออ่านได้แสดงความคิดเห็นได้ หรือ editor editor คือสามารถแก้ไขงานได้เลยนะครับ เปรียบเสมือนเจ้าของอีกคนหนึ่งเลย นะครับ เพราะนั้น editor นี่เวลาจะแชร์ให้ใครต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ครูยังไม่แชร์นะครับ ครูจะแชร์ตรงนี้ ครูจะแชร์ให้ อนุชา @lpp.ac.th ส่งโป้งเข้าไป นะครับ อนุชาก็ไปเช็คเมลได้นะครับ อันนี้ครูขี้เกียจเช็คนะ ครูทำการคัดลอกลิงก์เลย ทำการเปิด มาคู่ๆกันเลย กดวางป้าย นี่ครูเข้ามาแล้ว สังเกตว่าตอนนี้มีคนใช้งาน 2 คนนะครับ ถ้าเป็นฝั่งที่เป็นเบราว์เซอร์สีชมพูเนี่ย เป็นอนุชาสุรถา เห็นไหมครับ อ่ะครูก็สามารถพิมพ์งานเพิ่มได้ กดฮ่าฮ่าฮ่าสังเกตว่าในฝั่งของนักเรียนที่เป็นสีเทานะครับ ข้อความก็ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมครับนะในฝั่งของนักเรียนก็เห็นเหมือนกันว่านี่อนุชาเนี่ยเป็นเคอร์เซอร์สีชมพูนะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะเขากำลังทำงานอยู่ตรงนี้นะ อย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ไปทำงานในบรรทัดที่ซ้ำกันชนกันอะไรแบบนี้ นะครับ เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ แต่เน้นย้ำว่าเวลาแชร์นักเรียนต้องดูดีๆนะครับ ว่าจะให้เขาเป็นอะไรนะครับสมมติครูเปลี่ยนสิทธิ์เลย สมมติเสร็จแล้วปุ๊บครู ปุ๊บ ปิดอันนี้เลยชึบนี่ นะครูเปลี่ยนสิทธิ์ใหม่ครูกดแชร์ แล้วเลือกให้อนุชาเนี่ย เป็นแค่ผู้มีสิทธิ์อ่านบันทึก นะครับทำการคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาเปิดใหม่ สังเกตว่าตอนนี้เขาบอกว่าเนี่ยอนุชาเข้ามาแล้วนะครับ แต่อนุชาแก้ไขได้ไหม พิมพ์อะไรไม่ได้เลย แก้ไขไม่ได้เลยนะครับนะเพราะว่า เนี่ยมีแค่สิทธิ์อ่านอย่างเดียวนะครับ ถ้าจะขอรับสิทธิ์แก้ไขก็ต้องกด คลิกนะครับ แล้วก็ส่งขอสิทธิ์ไปว่า ผมขอแก้ไขด้วยได้ไหมครับ อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเด็กชายเจ๋งสอนคอมจะอนุญาตหรือเปล่านะครับนะอ่ะอันนี้สรุปไม่ขอนะ ปิดไปก่อน เอาใหม่ สมมติอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย คราวนี้ถ้าสมมติเรามี 10 ไฟล์ เราก็ต้องแชร์เหมือนกันทั้ง 10 ไฟล์เลย โอ้โห เยอะมาก มี100ไฟล์ก็ต้องแชร์100ไฟล์ ไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ เราก็สามารถสร้างไมล์สร้างโฟลเดอร์ได้ นี่ เห็นไหมครับ อ่ะ สมมุติว่าชื่อ sharing drive S H A R I N G D R I V E นี่ sharing drive กดสร้าง เห็นไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนสิทธิ์ตรงนี้ ปึ๊บ เอาอนุชาเนี่ยไม่เอาแล้ว เอาออกเลย นี่ อ๋อลืมกดบันทึกก่อนนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ไม่มีแล้วนะ อนุชาไม่มีแล้วนะนี่เห็นไหม คราวนี้ครูทำการย้าย2อันนี้เข้าไปในโฟลเดอร์เลยชุบ นี่ เสร็จแล้วครูทำการแชร์โฟลเดอร์แทน เห็นไหมครับ แชร์ให้อนุชาในคนเดิมเนี่ยแหละ นะครับ กดส่ง นะครับ ทำการคัดลอกลิงก์ด้วยชึบ เข้าไปดูใหม่ ชึบนี่ เอาวาง นี่ครับ เห็นไหมครูสามารถเข้ามาได้แล้ว เมื่อกี้ให้สิทธิ์เป็น Editor นะครับสังเกตดูดีๆนะนี่เป็น Editor เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครูสามารถสร้างไฟล์เพิ่มได้ไหม My Google Sheet สร้างและแชร์ ทดสอบ test file file enter นี่ครับ คราวนี้ครูเข้ามาดูใน Share Drive ยังไม่มา refresh ทีนึงจุ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับ test file มาแล้ว เห็นไหมครับ เพราะนั้นอนุชาก็สามารถมาสร้างงานในนี้ได้ เพราะเขาเป็น editor ของโฟลเดอร์นี้ เห็นไหมครับ นะเวลาแชร์มันจะมีรูปแบบนี้ขึ้นนะครับนะ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยนะครับในตัวแชร์ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับ เป็นรูปคนเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าเราแชร์อยู่ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปิดแชร์นะครับเราก็ แค่ไปเอาเขาออกนะครับเนี่ย คลิกนำออก นะครับ แล้วก็บันทึก เสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้ ไม่ได้แล้วไม่พบโฟลเดอร์แล้ว ไม่มีโฟลเดอร์นี้อยู่ หรือคุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึงโฟลเดอร์นี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเข้าไม่ได้แล้ว เพราะนี่คือความสะดวกสบายในการแชร์ไฟล์นะครับ ในการทำงานร่วมกันหลาย ๆ คน นะนักเรียนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ และสิ่งสำคัญโอ้โหอันนี้มันเก็บข้อมูลได้เยอะมากนะครับ นะ นักเรียนก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อจะเก็บงานหรืองานที่ครูสั่งอะไรเงี้ยครับเลยงรายงานทำรายงานกับเพื่อนเป็นงานกลุ่มอย่างเงี้ยเข้ามาใช้ตัว Google เอกสารทำงานได้ PowerPoint Present เงี้ยเป็นงานกลุ่ม นักเรียนก็เข้ามาใช้ตัวGoogle Slide อันนี้นะครับก็คือ PowerPoint นี่ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองมาสร้างใช้งานดู แล้วก็ที่สำคัญครับ มันทำงานได้หลายคนพร้อมๆกันนะครับ จะได้ช่วยกันทำได้ ไม่มีใครเอาเปรียบใครว่าอย่างนั้น นะครับ นั้นก็ลองใช้ดูนะครับ ขอให้เกิดประโยชน์นะครับ เอาละครับ วันนี้คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ